นะครับ หลังจากที่อันนี้เป็นบ้านพี่ดิวแล้วนะครับ ที่สร้างให้คุณแม่
อันนี้คือหลังใหม่ใช่ หลังใหม่ที่สร้าง เนี่ยคือหลังที่พี่ลินสร้างก็คือหลังนี้เลย
เพราะว่านี้
เนี่ยหลังนี้เลย ซื้อที่ต่อเติม
อี พี นี้นะครับเราจะเปิดบ้านแม่
แล้วก็สร้าง
ครับ
เออ เมื่อก่อนไม่ได้ดูดีอย่างนี้นะคะ
บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่
ตามนี้เลยพี่ดิวน่ะ
เป็นบ้านเกิดพี่ดิวเลยนะ
เอาเงินของพี่ลินไปสร้าง
ใช้ชีวิตที่นี่เรียนจบที่นี่จบม หก ที่นี่นะครับ นี่เป็นรถ
รถคันแรกก็เป็นเงินพี่ลิน เนี่ย Honda Civic
รูป
สีดำน่าจะเป็นคันนี้แหละ
รูปจะเยอะ
ก็เป็นเงินที่ไปหลอกเอาของพี่ลินมาเหมือนกันนะจ๊ะ
เนี่ยให้ดูลักษณะ
บ้านช่องที่ทำขึ้นมาใหม่
ลักษณะแบบ
ก็ ก็นั่นแหละก็เป็นก็เป็นบ้านช่องที่เขาเรียกว่าอะไรล่ะ
นี่ครับ
ที่พี่ลินสร้างเนี่ยรั้วเลอะใช่ของใช่เงินพี่ลินหมดเลยนะประตงประตูรั้วเลอะ
บ้านไหน
เนี่ยฮะ
บ้านไม้
สภาพหลังเก่าก็จะประมาณในภาพนะฮะ แล้วเอาเงินเอาทองพี่ลินเนี่ยมาทำมาต่อเติมมาสร้างนะฮะ แล้วก็ ป้าไข่รู้แม่พี่ดิวรู้รู้ดีว่าเอาเงินใครมาทำรวมทั้งรถคันแรก Honda Civic คันนั้นด้วย เป็นเป็นส่วนของพี่ลินทั้งนั้นเลยนะส่งให้แล้วก็ถอยให้ถมที่ให้รั้วรั้วทำให้ นี่ฮะ
ตอนประกวด
ทุกคนดูได้เลย
ตอนประกวด รูปคุณดิวพี่ดิวว่าจะเยอะ
อยากจะบอกว่านี่แหละเป็นเม็ดเงินของพี่ลินก็คือหลังนี้แหละทำนั่นทำนี่ซื้อที่เติมด้วยนะ อ่ามุงหลังคงหลังคาทำนั่นทำนี่ให้ต่อเติมนั่นนู่นนี่ให้ก็เงินพี่ลินทั้งนั้นแล้วแม่เลียบเนี่ยกับป้าไข่อ่ะจะรู้ดีจะอยู่ในเหตุการณ์เพราะว่าจะรับรู้เรื่อง เส้นทางการเงินของพี่ลินตลอดนะฮะตอนตอนนั้นน่ะดิวยังไม่มีเงินนะฮะดิวก็เกาะพี่ลินคนเดียวยังไม่ได้มาขายครีมขายหมอกขายมุกอะไรทั้งนั้น ไอ้ที่ไปสร้างไปทำนะไปถมทงถมที่ทำนั่นทำนี่ให้นะคะ ไอ้ตัวเนี้ยนั่นคือสิ่งที่ตัวเองหลอกล่อให้พี่ลินน่ะส่งเงินส่งทองไปทำแล้วก็จะให้มาอยู่
สร้างรากฐาน
กับแม่
แล้วนะครับ
กับป้าไข่ตอนแก่ไปให้ความหวังเขาเขาก็นึกว่าเออ เออสร้างขึ้นมาทำขึ้นมาก็คงได้มาอยู่มาอาศัยตอนแก่พี่ลินเขาก็เลยทุ่มเต็มที่ นั่นแหละค่ะคือที่มาที่ไปนะฮะนะซื้อคือซื้อที่เติมไปข้างหลังอีกแล้วก็ถมให้อะไรให้สร้างรั้วให้นะคะตัวเนี้ยป้าไข่ป้าไข่แล้วก็ ใครอ่ะ
อันนี้เป็นยุง
ป้าคงป้าไข่
นี่
เอ่อแม่แล้วก็คนในหมู่บ้านจะรู้ดีนะคะคนในหมู่บ้านรับรู้หมดเป็นเม็ดเงินของพี่ลินทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นน่ะตัวเนี้ยถ้าจะพูดตรงๆในเมื่อตัวเองหลอกเอาเงินเอาทองเขาแล้วมันไม่ได้เป็นไปตามที่ตกลงกันไว้ก็จะต้องคืนเขาทั้งหมด จะพูดว่าให้ด้วยเสน่ห์หอกเสน่หามันไม่มีอยู่จริงจ้ะสตอรี่เรื่องนี้ จบไม่สวยแน่นอนเอาคนทั้งหมู่บ้านไปเป็นพยานได้พี่ลินเป็นคนจ่ายหลังเนี้ย หลังเนี้ยแล้วก็ Honda Civic ที่จอดเตอร์เลอร์อยู่ก็เงินพี่ลินเป็นคนออกเงินให้
พอย้อนกลับไปอ่ะ
การันตีให้แล้วก็จ่ายรายเดือนรายเดือนผ่อนให้
ทุกวันแล้วก็
นะคะก็เอามาแย้งได้เลยนะถ้าว่าไม่จริงเนี่ยจะแต่งเรื่องแต่งราวยังไงก็ความจริงมันก็คือแบบนี้นะทุกคน
ถึงแม้วันนี้มันจะไม่ใช่วันของเราพี่เชื่อว่าพรุ่งนี้มะรืนมันต้องเป็นวันของเราไม่วันไหนก็วันหนึ่งสักวัน มันต้องเป็นวันของเราแน่นอนนะครับอันนี้พี่ดิวฝากไว้ด้วยนะ นะครับ กี่นาทีแล้วก็จะเข้ามาในบ้านอันนี้บ้านเกิดพี่ดิวเลยนะ ผมเช็ดเท้านี้ยังจำได้เลยว่าแม่ซื้อให้ตอนเป็นเด็กเนี่ยนานมากเลยนะสิบกว่าปีแล้วว่า ตำนานจริงมันเป็นแบบอย่างเงี้ยทุกคนน่ารัก
ตอนนั้นน่ะเม็ดเงินส่วนใหญ่ก็จะเป็นเม็ดเงินของพี่ลินทั้งนั้นเลยที่ส่งให้ ไม่นานหรอกตอนสองพันสิบหก
เป็นเด็ก
เป็นต้นมา ส่งครั้งสุดท้ายตอนสองพันยี่สิบสาม ถามว่า อย่างเงี้ยสมควรที่จะคืนในส่วนของพี่ลินที่ไปหลอกเขามาไหมเอาตรงๆมันก็เข้าข่ายฉ้อโกงนะถ้าไม่แบ่งคืนให้เขาเนี่ยเพราะว่าไปให้ความหวังแล้วไปหลอกล่อให้เขามาจ่ายมาโอนมาสร้างที่ถมที่สร้างเนี่ยสร้างอาณาจักรพวกเนี้ย มันเป็นเงินของพี่ลินนะ ในเมื่อไม่ได้เป็นไปตามข้อตกลงกันก็ควรจะคืนให้เขาครั้งล่าสุดที่พี่ลินโทรไปคุยกับคุณแม่เนี่ยคุณแม่เลียบเนี่ยคุณแม่เลียบเออคุณแม่เลียบก็บอกอยากได้ก็มาถอนต้นไม้มารื้อหลังคาเอาว่างั้น เออคือพูดมักง่ายไปเลยโอเคนะฮะเรื่องนี้ต้องต่อกันอีกยาวความจริงมันก็คือความจริงต้องคืนเข้ามาทั้งหมด
กดหนึ่งใครเครียดอะไปดูคลิปลิฟ พี่ดิวบอกเลยใครที่เครียดจากไลฟ์ไลฟ์สดพี่ดิวหรือเรื่องราวของพี่ดิวธีรภัทรหรือดราม่าพี่ดิวดราม่าอีกแล้ว search คำว่าลิปในกระเป๋าพี่ดิว ดิวหลินลิปลิป
ลิปในลิปในกระเป๋า
พกลิป เออดิวหลินพกลิปในกระเป๋าใครที่เครียดใครที่แบบพี่ดิวช่วงนี้ไม่น่ารักเลยช่วงนี้ไม่ค่อยน่ารักเลยไปดูคลิปลิปก่อน
แล้วจะเห็นความน่ารักของพี่ดิว
เออแล้วจะเห็นความน่ารักของพี่ดิวหนูไปดูคลิปลิป หนูไปดูคลิปลิปก่อนหนูจะเจอเรื่องราวอะไรต่างๆมาหรือหนูจะด่าพี่ดิวหรือหนูจะไม่ชอบหน้าพี่ดิวหรืออะไรก็ตามหนูไปดูคลิปลิป แล้วหนูจะเข้าใจว่าพี่เป็นคนน่ารัก
ในช่องนี้มีอยู่คลิปลิปไปดูเลยค่ะ
ใช่
ตอนนี้อ่ายอดวิวสองล้านหกแล้ว
เขาดูสองล้านหกอ่ะ เออเอาลิฟต์มาทำไม
อันนี้ที่ ต้องใช้ทำไมอยู่
อ้าว เตรียมน้ำไว้แล้วเหรอ โอ้ยทุกคนวันนี้นะครับเป็นไงบ้างก็กินกาแฟมาสองวันแล้วนะครับก็อยากจะรู้ฤทธิ์เหมือนกันว่ามันจะหล่อแล้วมันจะสวยได้แค่ไหน วันนี้จัดอีกสองซองก่อนไปทำงานเพราะว่าตัวนี้ไม่มีน้ำตาลนะทุกคน กาแฟดิวคอฟฟี่ไม่มีน้ำตาลและที่สำคัญคือ คือถ้าสมมติคนคุมจริงๆอ่ะกินสองซอง คือรู้สึกแบบหน้าลีนไหมไม่รู้นะ รักนะครับทุกคนสองซองนี่จัดเลยสองซองเดี๋ยวเอาช้อนก่อน โอเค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  นี่ หอมกลมกล่อมเบาหวานความดันทานได้มันเป็นกาแฟที่ไม่มีน้ำตาล ทุกคนอันนี้คือคลิปประมาณคลิปที่สี่แล้วนะครับรอดูอีกสี่วัน ว่าร่างกายพี่ดิวมันจะเปลี่ยนแปลงมันสักแค่ไหน แต่กินจริงนะแฟนคลับ เพราะอยากหล่อขึ้นเพราะว่ามันจะทำให้แบบว่า เนียบ ฝากติดตามเลยนะครับ หอมอร่อยไม่มีน้ำตาลไม่มีคอเลสเตอรอล กาแฟดิวคอฟฟี่นะ แต่ไม่มีตะกร้าทำไงดี สูตรเด็ดเคล็ดลับ ของพี่ดิว ในการที่จะกินกาแฟ เพราะว่า ทุกคนทุกคนจะตกใจนะอันนี้คือไม่ได้ทำอะไรกับร่างกายจะกินกาแฟอยากให้ทุกคนดู คลิปแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวันว่าพี่ดิวจะกลายเป็นยังไงคือตั้งใจ แต่เคล็ดลับก็คือ อันนี้สองซอง คือสองซองเป็นอะไรรู้ป่ะมันจะไม่หิวเลย สองซองเนี่ย อันนี้ตื่นเช้ามาวันที่ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ
วันที่ยี่สิบ ยี่สิบสี่ไหมใช่ไหม
ยี่สิบสี่กันยา อันเนี้ย สองซองแล้วหอมมากกาแฟ รอดูอีกสักเจ็ดวันนะทุกคนจะแบบ อ่ะรอดูแล้วกันดิวก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะเปลี่ยนแค่ไหน เมื่อ เมื่อคืนซัดไปสองซอง โอเค
ตัวใหญ่มาก เหมือนกันเหรอลูก โอ้
แล้วทุกคลิปดิวจะไม่ใส่ฟิลเตอร์นะครับ ดิวจะไม่ใส่ฟิลเตอร์ดิวจะไม่ใส่ความขาวดิวจะไม่ใส่อะไรเลย ดิวจะเป็นคลิปที่แบบว่าถ่ายเสร็จลงถ่ายเสร็จลง มันจะดูโทรมๆหน่อยนะทุกคน no filter no app บีบหน้า no ทุกสิ่งทุกอย่างคือ อ่ะ ให้ดู เดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูทุกวันให้ทุกคนรอติดตาม เออ